หลัง หลายๆ ครั้งเองนะครับแอดก็ไม่รู้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยมันได้มีมุมมืดอะไรเกินกว่าที่เราจะคาดถึงมากเลย ซึ่งหนึ่งในเรื่องราวนั้นของแอดก็คือสามเหลี่ยมทองคำนะครับ หรือว่าสถานที่ผลิตยาและค้ายาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกเลย ซึ่งว่ากันว่ามันได้อยู่บริเวณเหนือๆของประเทศไทยในช่วงที่มี 3 ประเทศอย่างไทยลาวแล้วก็พม่ามาบรรจบกันเนี่ยแหละครับเขาว่ากันว่าเบื้องหลังตรงนั้นเนี่ยมันมีธุรกิจสีเทาๆซ่อนอยู่เยอะมากเลย ซึ่งคราแรกที่แอดได้ยินมานะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราก็ไปได้ยินมาจากไอ้ roommate ที่เขาเป็นคนชาติอาหรับนู่นนะครับแบบนี่เราเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ที่เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นนะครับแอดก็ไปคุยกับเพื่อนว่าเออเองจบแล้วเนี่ยอยากจะไปต่อโทที่ไทยไหมล่ะที่ไทยเนี่ยก็มีโรงเรียนดีๆเยอะๆนะไอ้ roommate ก็บอกว่าคงไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อฉันเนี่ยไม่ค่อยปลื้มเมืองไทยสักเท่าไหร่ซึ่งเราก็แบบอ้าวทำไมอ่ะเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธเหรอพ่อกลัวเดี๋ยวลูกจะมาติดความเป็นพุทธงอมแงมว่างั้นแต่เพื่อนก็เลยบอกโอ๊ยเปล่าเปล่าพ่อเขาเนี่ยไม่ค่อยกลัวอะไรเรื่องนั้นหรอกแต่กลัวว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไปติดยามากกว่าเพราะว่าที่ไทยเนี่ยมันได้ขึ้นชื่อเรื่องยาแอมเฟตามีนหรือว่าที่บ้านแกเรียกว่ายาบ้าไม่ใช่เหรอนอกจากนั้นเนี่ยบ้านแกมันก็ยังมีเรื่องที่อยู่ของ Golden Triangle หรือว่าสามเหลี่ยมทองคำอยู่ด้วยนะซึ่งไอตอนแรกที่แอดได้ยินมานะครับก็งงมากเลยว่าสามเหลี่ยมทองคำมันคืออีหยังเพื่อนนะครับเขาเลยได้อธิบายให้เลยคือเนี่ยบอกแล้วสรุปแล้วใครเป็นคนไทยกันแน่ มันก็เลยได้ทำให้เรารู้ว่าโอ้ภาคเหนือบ้านเรานี่มันมีอะไร dark dark แบบนี้ซ่อนอยู่ด้วยเลยแล้วเราก็เลยลองไปหาข้อมูลค้นคว้าเพิ่มเติมมานะครับว่าไอ้สามเหลี่ยมทองคำที่มันอยู่ตรงเหนือเหนือหัวบ้านเรานี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับแล้วทำไมอยู่ๆมันถึงได้กลายเป็นแหล่งผลิตแล้วก็ส่งออกยาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้ที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้นี่แหละครับ โดยแอดก็จะต้องขอมาเริ่มต้นกับข้อสงสัยที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่าแล้วไอ้คำว่าสามเหลี่ยมทองคำนี้เนี่ยมันมีที่มาแต่ใดแหละแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงเป็นชื่อที่สื่อถึงการค้ายาไปได้ที่ถ้าจะตอบอย่างโลกสวยๆนะครับเขาก็จะบอกว่าอ๋อก็เพราะว่าบริเวณตรงเหนือบ้านเราน่ะมันมีรูปร่างคล้ายๆกับสามเหลี่ยมยังไงล่ะที่มันจะเป็นจุดบรรจบระหว่างพม่าไทยลาวนี้เนี่ยซึ่งแต่ก่อนนะจุดตรงนี้เนี่ยก็เคยเป็นที่ค้าขายแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้ากันระหว่างชุมชนในลุ่มแม่น้ำแถบนี้คล้ายๆกับตลาดสดระหว่างประเทศเนี่ยแหละที่เขาก็จะซื้อขายอะไรกันอย่างเช่นข้าวปลาอาหารแล้วก็เสื้อผ้า แต่ด้วยความที่ประเทศมันต่างกันเขาก็เลยมีตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเป็นทองยังไงล่ะดังนั้นเองเวลาไปไหนมาไหนเราก็มักจะเห็นผู้คนแถวนั้นเนี่ยกระเตงก้อนทองแล้วก็ต้าวไปต้าวมากันหมดเลยจนกระทั่งมันเป็นที่มาของชื่อสามเหลี่ยมทองคำยังไงล่ะแต่ถ้าหากเป็นคนที่แนว dark dark หน่อยนะครับก็จะบอกว่าไอ้จริงๆแล้วชื่อสามเหลี่ยมทองคำนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่คนเขาถือทองไปแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรกันหรอก แต่มันได้มาจากสิ่งมีค่าที่คล้ายๆทองนั่นก็คือยาเสพติด ซึ่งเขาได้ปลูกกันเยอะแยะในแถวนี้นั่นเองก็คือฝิ่นแล้วก็เฮโรอีนนะครับ ซึ่งก็แลกเปลี่ยนกันคล้ายๆกับทองคำกันเลยนั่นแหละครับไอ้คำว่าทองคำในที่นี้เนี่ยก็เลยอาจจะหมายถึงยาเสพติดก็ได้ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเชื่อแบบไหนกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆพอแอดได้ไปหาประวัติศาสตร์มาเนี่ยก็พบว่าเรื่องการปลูกฝิ่นบริเวณนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นมาเมื่อสักครึ่งหรือ1ศตวรรษที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันสามารถเท้าความไปได้ถึงนู่นเลยยุคสุโขทัยนะครับ ที่เขาว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยคนที่นี่ก็ได้ปลูกฝิ่นกันอยู่แล้ว เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ทางการรักษาอะไรนะครับ เพราะว่าฝิ่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสมุนไพรในการระงับอาการปวดอาการท้องเสียหรือว่าแก้ไอถ้าหากว่าใช้ในจำนวนที่พอเหมาะนะ เพราะถ้าหากใช้เกินปริมาณมากเกินไปเนี่ยเจ้ายาชนิดนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นสารเสพติดได้ ดังเช่นครั้นเมื่อพวกอังกฤษนะครับเขาได้พยายามทำลายความยิ่งใหญ่ของชาวจีนนะโดยการมอมเมาคนจีนให้ติดฝิ่นจนเกิดกลายเป็นสงครามนะครับที่เชื่อไหมว่าไอ้เรื่องนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นผลส่งให้บ้านเราได้มีสามเหลี่ยมทองคำนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าในตอนนั้นที่พวกอังกฤษเขาได้ไปใช้ฝิ่นมอมเมาคนจีนแล้วก็ไปบวกตบซะจนคนจีนนั้นไม่เหลือความรุ่งเรืองอะไรเลยนะครับ ผู้นำจีนยุคหลังๆอย่างเหมาเจ๋อตุงที่เป็นผู้นำคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เห็นว่าไม่ได้ละ เราจำเป็นจะต้องกำจัดสิ่งเสพติดเหล่านี้ออกไปจากประเทศจีนให้หมด เพราะว่าไอ้ฝิ่นพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มอมเมาขัดขวางความเจริญของชาวจีนกันตอนนั้นเองนะครับ ก็เลยได้มีการสั่งกวาดต้อนทั้งพ่อค้าฝิ่นหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับฝิ่นให้หมดเลยนะครับ ออกไปจากเมืองจีนที่ว่ากันว่ามันจะเป็นการรณรงค์ปราบปรามยาเสพติดไม่กี่ครั้งของโลกนะที่ทำแล้วได้ผลจริงๆนะครับก็คือ 99.99% เนี่ยหายไปจากเมืองจีนหมดเลย ด้วยความที่ว่ามันก็เป็นการกวาดต้อนที่โหดร้ายเหมือนกันนะคือเนื่องจากว่าเหมาเจ๋อตุงแกเป็นคอมมิวนิสต์ไงมันก็เลยได้มีการกวาดล้างคนเยี่ยงผักเยี่ยงปลาเลยครับ คือไม่โดนจับไปซึบก็โดนจับไปตืบจนเลี้ยงไม่โตนะจนขนาดที่เขาล่ำลือกันว่า ในการกำจัดยาเสพติดครั้งนั้นของเมืองจีนนะครับเขาก็ได้ซุบประชาชนไปมากกว่า 60 ล้านคนนะครับแต่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวเลข 60 ล้านนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ได้ถูกแต่งขึ้นมาในภายหลังเพื่อจะใส่ร้ายให้กับทางคอมมิวนิสต์ได้ดูแย่ขึ้นไปมากกว่าเดิมหรือเปล่า ซึ่งก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับ พอเมืองจีนเขาได้ล่าฆ่าซะโหดเหี้ยมขนาดนั้นไอ้พวกคนจีนที่รู้ตัวว่าตนเองจะต้องแบบโดนซึบแน่เลยถ้าหากว่ายังทำอะไรเกี่ยวกับฝิ่นอยู่นะครับ ก็หนีออกมาจากสัวเถาแลนด์สิ แล้วพอหนีออกมามันจะไปไหนล่ะ มันก็ข้ามพรมแดนลงมายังประเทศใกล้เคียงอย่างพวกพม่าอังวะลาวแล้วก็สยามแลนด์นั่นเองยังไงล่ะ ที่มาเสร็จปุ๊บนะครับไอ้ชนกลุ่มจีนกลุ่มนี้เนี่ยก็มาหากินเช่นเดิมครับ ก็คือสร้างทุ่งปลูกฝิ่นอะไรใหม่ดอกป๊อปปี้บานกระจายเลยจ้า ที่ก็ไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้เผยแพร่ความรู้การทำยาให้กับคนท้องถิ่นด้วย ซึ่งว่ากันว่าในบรรดา 3 ประเทศของสามเหลี่ยมทองคำนี้นะครับ พม่าเนี่ยจะเป็นแหล่งผลิตซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนอีไทยกับอีลาวเนี่ยก็จะเป็นดินแดนที่พวกเขาเนี่ยได้ส่งของออกมาเพื่อจะกระจายไปยังที่อื่นต่อคือเป็น distributor ว่างั้นเถอะ นั่นแหละครับก็คือเรื่องราวต้นกำเนิดของการที่ยาเสพติดนะครับมันได้กระจายไปจากแถบเนี่ยไปยังทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยหรือแม้กระทั่งฝรั่งอั่งม้อแลนด์นะครับก็โดนไปด้วยฮะ ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมอยู่ๆพม่าถึงได้กลายเป็นแหล่งผลิตหลักที่ใหญ่ที่สุดของโลกในตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็มาจาก 2 ปัจจัยหลักๆครับก็คือ 1. ในช่วงนั้นเองเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านอีกบ้านหนึ่งอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยก็กำลังเกิดสงครามเวียดนามกันอยู่ครับที่พอเกิดสงครามใช่ไหมไอ้พวกทหารสหรัฐนะครับก็ส่งคนมาบวกประจำการอยู่ยังเวียดนามมากมายเลย แล้วก็ว่ากันว่าไอ้ทหารสหรัฐเนี่ยแหละครับคือตัวดีในการใช้ยาเสพติดอย่างมอร์ฟีนหรือว่าสารที่สกัดมาได้จากฝิ่นเลยนะครับด้วยความที่ว่าพออยู่ในสงครามเวลามันเกิดบาดแผลอะไรใหญ่ๆ จนทหารเขาแทบทนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีการฉีดมอร์ฟีนให้นะครับที่ก็รู้แล้วว่ามันเป็นยาเสพติด แต่ทว่าเขาก็ต้องห้ามไม่ให้ทหารเนี่ยเป็นอะไรมากไปก่อนเนี่ยคือถ้าจะติดยาเดี๋ยวค่อยก็ไปรักษากันทีหลัง ดังนั้นเองมันก็เลยมีความต้องการใช้มอร์ฟีนเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากในบริเวณนี้เลยครับ ส่วนปัจจัยที่ 2 ก็คือในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะครับที่ประเทศพม่าเนี่ยก็ได้เกิดการขัดแย้งในบ้านเมืองเขาเข้าครับ เนื่องจากว่าพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 จบใช่ไหมอังกฤษเนี่ยก็ได้ให้เอกราชกับพม่าครับที่เขาจะสามารถกลับไปปกครองตัวเองได้ แต่ทว่าปัญหาก็คือพอหลังจากได้รับเอกราชมาเสร็จนะครับ ทางรัฐบาลกลางพม่าเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมคนของเขาได้หมดครับ เนื่องจากว่ามันเป็นปัญหาของพม่าที่ก็มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงอังวะนู่นแล้วนะครับ คือพม่าเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่มีชนกลุ่มน้อยอยู่มากเลยครับ ที่แต่ละที่เนี่ยก็ไม่เคยมีคอนเซปต์ว่าตัวเองเป็นคนพม่าอยู่ในหัวเลย ดังนั้นพอถูกปล่อยออกมาแล้ว แต่ละคนนะครับก็ไม่อยากจะตกไปอยู่ใต้อำนาจของใครสิพอได้เอกราชเสร็จมาปุ๊บนะครับไอชนเผ่าต่างๆ ก็ดื้อแพ่งกับทางรัฐบาลกลางครับ ที่บางแห่งเนี่ยก็ยังมีการแอบมาสนับสนุนจากพวกฝรั่งอย่างอเมริกาหรือปากีมาเป่าหูอีกว่าเนี่ยเอ็งใหญ่นะเอ็งอย่าไปอยู่ใต้พวกพม่าอะไรแบบนี้นั่นแหละครับ ก็เลยเกิดการป่วงขึ้นในเมืองเลย แล้วรัฐบาลพม่าพอจะไปควบคุมนะครับ ก็ควบคุมไม่ได้ด้วยเพราะว่ากองกำลังของเขาเนี่ยก็มีใหญ่ไม่พอครับ ดังนั้นเอง รัฐบาลกลางก็เลยมีแผนการที่จะพัฒนากองกำลังของตนเองขึ้นมาเพื่อให้แข็งแกร่งแล้วก็ไปต่อต้านพวกนี้ได้นะครับ ที่หนึ่งในปัจจัยสำคัญในการพัฒนากองทัพแล้วก็คือตังใช่ไหมครับ และอะไรล่ะ ที่จะหาตังไปได้ดีกว่าพวกยาเสพติดทั้งหลายแหล่ครับ ดังนั้นเองพวกรัฐบาลพม่านะครับก็เลยได้ไปสนับสนุนให้ประชาชีเนี่ยปลูกฝิ่นปลูกเฮโรอีนกันคือเอาจริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนนะคือเขามีการแบบไปหัวกับพวกมาเฟียขายยาอยู่แล้วนะที่พอปลูกเสร็จก็เอายาไปแปลงเป็นเงินใช่ไหมพอมีเงินเสร็จรัฐบาลก็สามารถมาบริหารได้นำซ้ำพวกมาเฟียเหล่านั้นนะครับก็ยังเป็นเหมือนกับพวก หุ่นชักหุ่นใช้ของพวกรัฐบาลกลางนะที่เขาจะสามารถยืมกองกำลังของพวกมาเฟียเหล่านี้นะครับไปบวกตบกับพวกชนกลุ่มน้อยต่างๆได้ครับที่ในภายหลังมันก็มีเรื่องดราม่าอะไรกันเนี่ยแหละแต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับด้วย2เหตุผลที่กล่าวมานี้ไอการปลูกฝิ่นยังประเทศพม่าเนี่ยมันก็เลยได้เริ่มบูมขึ้นมาเลยครับคือบูมเป็นพิเศษมากขนาดที่ว่ายุคนั้นนะครับใครที่เป็นมาเฟียค้าขายยาพม่าเนี่ยมันรวยกว่ารัฐบาลอีกนะและหนึ่งในพ่อค้ายาที่มีความประสบความสำเร็จแล้วก็น่าจะมีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานมากที่สุดนะนั่นก็คือขุนส่าแห่งรัชฉานนั่นเองครับพ่อค้าขายยาท่านที่มีบารมีเยอะแล้วก็ห้าวเป้งไม่แพ้กับพวกแก๊งขายยาอะไรใหญ่ๆของอเมริกาใต้เลยนะหรือเอาจริงๆอาจจะห้าวเป้งกว่าก็ได้เพราะว่าไอ้พวกปาโบเอสโกบาหรือว่าเอลชาโปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโดนตำรวจจัดการได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าขุนสาเนี่ยนะว่ากันว่าแกนะครับหนีรอดตำรวจมาได้ทุกครั้งเลยครับก็คิดดูแล้วกันว่าเทพขนาดไหนนะครับ โดยว่ากันว่าในตอนที่ขุนสาได้ถึงจุดพีคสุดๆของอาชีพการค้ายาของแกนะครับกว่า 45% ของเฮโรอีนที่ได้อยู่บนโลกนี้เนี่ยมันก็ make by the gang ของขุนสาทั้งนั้นเลยนะฮะที่นั่นมันก็ทำให้เขาได้รับเงินมากหลายขณะที่ว่าขุนสานะครับสามารถตั้งกองกำลังติดอาวุธอะไรเป็นของตัวเองได้ระดับห้าวเป้งในตำนานจนในภายหลังเนี่ยสามารถไปบวกตบกับกองทัพของพม่าหรือว่าลาวได้เลยกันทีเดียวนะ และนอกจากนั้นเองเงินเหล่านั้นที่เขาได้หามาได้นะครับเขาก็ยังได้ไปใช้ในการวางรากฐานสำคัญสำหรับเศรษฐกิจมืดๆนอกกฎหมายที่มันจะเกิดขึ้นในพม่าซึ่งยังดำเนินมาถึงในทุกวันนี้ด้วยนั่นเองแหละครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าท่านขุนท่านนี้เนี่ยแกมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับที่เดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างๆเนี่ยแอดจะเอาเรื่องราวฉบับเต็มๆของขุนสามาเล่ากันให้เพื่อนๆฟังเองนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันไม่แพ้กับเรื่องราวของพ่อค้ายาพวกอเมริกาใต้อย่างเอลชาโปหรือปาโบเอสโกบาอย่างแน่นอน แต่เอาเป็นว่าในเวลาต่อมาสักประมาณช่วงยุค 70 ปลายๆนะครับก็เหมือนกับความยิ่งใหญ่ของขุนสาในการที่ทำให้พม่าได้กลายเป็นแหล่งผลิตฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็ต้องเสื่อมลงไปครับที่เหตุเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากว่าขุนสาได้แข็งแกร่งน้อยลงหรือว่าไปพ่ายแพ้ให้กับทางรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันมาจากอีกโยชน์โลกหนึ่งครับก็คือนู่นพี่รัสเซียฮะที่ตอนนั้นแกเนี่ยได้ไปบุกอย่างอัฟกานิสถานแล้วก็ไปมีเรื่องดราม่าอะไรกับประเทศเขาแถบนั้นกัน ก็เลยทำให้มีคนที่ต่อต้านรัสเซียซึ่งอยู่ในอัฟกานิสถานเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นที่จะหาทุนเพิ่มเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกำลังของพวกเขานะครับด้วยวิธีเดียวกันกับการที่รัฐบาลพม่าเคยทำมาที่แล้วเลยก็คือ มุ่งเน้นไปหาตังค์เพิ่มจากการปลูกฝิ่นและเอาไปขายเป็นยาต่อครับซึ่งถ้าหากใครถามว่าอ้าวอัฟกานิสถานเขาเป็นอิสลามไม่ใช่เหรอเขาทำเรื่องพวกนี้ได้ด้วยเหรอก็ต้องบอกว่า ลืมเรื่องนี้ไปได้เลยครับ คือผลิตจนเกลื่อนเรียกว่าไม่มีความเกรงใจความเป็นฮารามเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งอัฟกานิสถานในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้เป็นประเทศที่ผลิตแล้วก็ส่งออกฝิ่นเยอะที่สุดของโลกเราในทุกวันนี้แล้วบดบังส่วนแบ่งการตลาดฝิ่นของสามเหลี่ยมทองคำไปแทบจะหมดเลยนะครับ คือว่ากันว่ากว่า 95% ของฝิ่นที่ได้เข้ามาในยุโรปนี่นะก็มาจากอัฟกันนี่หมดเลยนะครับ แต่ทว่านี่มันเป็นเพียงแค่บทเริ่มต้นของสามเหลี่ยมทองคำแค่นั้นครับ ด้วยเนื่องจากว่าไอการค้ายานี้เนี่ยมันก็มีผลประโยชน์มากกว่าที่จะปล่อยให้เรื่องราวนี้มันได้หยุดไปไง ในเวลาต่อมานะครับขุนสาย and the gang ที่เหลือที่สามเหลี่ยมทองคำนี้เนี่ยก็ได้ไปเจอกับตัวยาตัวใหม่ตัวหนึ่งครับที่เขาเอามาค้าขายกัน นั่นก็คือยาแอมเฟตามีนหรือที่เรียกภาษาบ้านๆแล้วว่า ยาบ้าหรือยาม้านั่นเองนะครับ ซึ่งว่ากันว่าไอการผลิตยาบ้าขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะปรุงง่ายมากกว่าเฮโรอีนครับ คือไม่ต้องไปเสียเวลาปลูกไร่ฝิ่นเป็นแปลงใหญ่ๆแล้ว อาศัยแค่โรงงานเล็กๆ หลังจากนั้นก็แบบใช้เครื่องปรุงหน่อยๆที่นำเข้ามาจากทางจีนนั่นแหละครับ มาหยอดหยอดปรุงปรุงมาแล้วก็ตุ้มกลายเป็น power puff ก็ไม่ใช่ละกลายเป็นยาบ้านะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่ามันจะเป็นยาที่ผลิตง่ายต้นทุนต่ำแล้วก็หาเงินมาได้มากกว่าเดิมอีก ดังนั้นเองฝิ่นเฟินก็ช่างมาแล้วล่ะครับอัฟกันมันอยากผลิตก็ปล่อยให้มันผลิตไปทางสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยก็มาเอาดีทางด้านยาบ้าจะดีกว่า ซึ่งเกร็ดความรู้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ คือว่ากันว่าไอการกำเนิดขึ้นมาของยาบ้าสูตรปัจจุบันนี้นะเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่ามันก็ได้กำเนิดมาจากประเทศที่มีชื่อว่าสยามแลนด์เนี่ยแหละครับ ที่เรื่องราวของมันนะครับก็มีอยู่ว่ายานี้เนี่ยแต่เดิมทีพวกยุโรปอะไรเขาก็ได้คิดค้นมาแล้วเพียงแค่ว่าเขาจะใช้มันเป็นยาในการกระตุ้นประสาทให้เรามีความขยันหรือว่าสู้งานจะเอาไปฮึกเหิมในการรบสงครามอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งสูตรยาในตอนนั้นมันจะมีหลายสูตรมากและคนเขาก็กินกันเหมือนกาแฟเนี่ยแหละ แต่ถ้าว่าพอมาในภายหลังนะครับที่เมืองไทยนี้เนี่ยมันก็มีแม่หญิงผู้หนึ่งที่ชื่อว่าแม่กัลยาณีอร่ามเวชอนันต์ครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยแม่ก็ได้ส่งลูกไปเรียนวิชาเคมียังไต้หวันแลนด์กันเลยทีเดียว ที่พอลูกๆกลับมาเสร็จนะครับหญิงแม่เนี่ยก็ร่วมมือกับลูกๆในการแปลงยาหาเคมีในสูตรยาบ้าที่มันลงตัวขึ้นมาจนกระทั่งกลมกล่อมในที่สุดกลายเป็นยาบ้าสูตรแรกของไทยเนี่ยแหละที่ก็มีชื่อว่ายาม้าตาเป่าบุญจิ้นนะครับ อันนี้ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกยาบ้าว่ายาม้านะ เพราะว่ากันว่าก่อนที่เขาจะเอามาใช้กับคนเนี่ยก็จะมีการเอาไปแอบยัดให้กับม้าแข่งนะครับ ให้ม้ามันได้คึกแล้วก็วิ่งเร็วอะไรกันไปที่พอใช้ไปใช้มาแล้วมันไม่ใช่แค่คึกอย่างเดียวแต่มันดูเหมือนบ้านี่นะคนเขาก็เลยได้เปลี่ยนชื่อให้ว่ายาบ้านั่นเองครับ แต่เอาเป็นว่าพอแม่นางและครอบครัวได้สูตรยาบ้าที่เหมาะเจาะนะครับ ชีแม่กัลยาณีผู้นี้เนี่ยก็ไปเช่าบ้านเล็กๆ หลังหนึ่งพร้อมกับคนงานอีกนิดหน่อยครับ เอามาซ่องสุมผลิตยานี้ออกจำหน่ายกันรวยจ้าละวันเลยจ้า ก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับ แหล่งซ่องสุมนั้นก็จะโดนเจาะโป๊ะแตกโดยโพลิสนะครับทลายตุ้มเข้าไปจับเอาทั้งแม่นางแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาลงซังเตกันเลยนะครับ แต่ทว่า สูตรยาบ้าของแม่นางนี้เนี่ยมันไม่ได้หยุดไปแค่นั้นไง เพราะหลังจากที่รังของแม่นางกัลยาณีแตกนะครับไอ้พวกคนงานต่างๆที่เคยรู้สูตรยาใช่ไหมเขาก็ได้กระจายแตกหน่อออกไปตามดินแดนต่างๆ นอกพระนครนะครับ แล้วก็ไปเริ่มตั้งโรงงานผลิตยาบ้าเป็นของตัวเองกันไปขายที่นู่นที่นี่บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ๆนะครับก็จะหนีไปยังชายแดนอย่างประเทศพม่านี่แหละ กระโดดข้ามไปตรงนั้นครับ ไปหาเดอะแก๊งพม่าเนี่ยให้เขามาคุ้มหัวจ่ายค่าคุ้มหัวแล้วก็ซุ่มผลิตยากันไป ซึ่งในเวลาต่อมาไอ้พวกที่มาคุ้มหัวเนี่ยเขาก็เห็นว่าแบบโอ้โหมันผลิตยากันมันได้เงินเยอะกันแบบนี้ ดังนั้นอย่าไปคุ้มหัวมันเลยดีกว่า ไปเค้นเอาสูตรยามันมาแล้วก็มาทำเองเลย นั่นแหละครับเขาก็เลยไปเค้นสูตรยาจากพวกคนงานไทยอะไรไปนะครับ จนปัจจุบันสูตรยาเหล่านี้ก็ได้เผยแพร่ไปในชนกลุ่มน้อยของชาวพม่ากันสรรหาน้ำตาลเครื่องเทศและสารพันของกุ๊กกิ๊กมาใส่กันจนกระทั่งเกิดเป็นยาบ้ากันเต็มเลยนะครับผมที่พอผลิตเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้แพร่กระจายส่งไปให้ทั่วโลกอย่างรวดเร็วมากด้วย เนื่องจากว่าไอ้คนขนส่งยาพวกนี้เนี่ยแต่ก่อนเขาก็มีประสบการณ์จากการผลิตฝิ่นผลิตเฮโรอีนแล้วก็ขนย้ายกันอยู่แล้วนั่นไง ก็เลยทำให้เจ้ายาบ้านี่นะครับได้แพร่กระจายมายังแบบทั้งประเทศไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นแหล่งหลักๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเยอะมาก นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังกระโดดไปยังที่อื่นๆทั่วโลกด้วย ซึ่งว่ากันว่าที่ที่ประสบปัญหามากที่สุดนะครับก็คือดินแดนออสเตรเลียนั่นเองจนกระทั่งทำให้คำว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับมันได้ไปติดหูของพวกฝรั่งอยู่เขากลัวว่าแบบโอ้ยอีนี่มาเมืองไทยทางตอนเหนือแล้วมันต้องไปค้ายาอะไรแบบนี้แน่นอนแล้วก็มีคนคิดแบบนั้นไปนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็ว่ากันว่ามันคืออีกหนึ่งมุมมืดของเมืองไทยนะครับผมที่ถ้าหากใครชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้แอดก็ยังมี playlist #ไทยไดอะรี่ให้ได้ฟังกันอีกยาวๆเลยนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับผมหรือใครที่มีแฟนอาร์เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะบ๊ายบาย